สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ลุงเสือก็มาทำงานรอนะคะ FC โอ้ หลังคามาแล้วตัวนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุนะคะ โอ้ เอาสีขาวนะคะ FC ของมาส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> จากอันเท่าใดก็ได้เสื้อสี่โตอีกแล้ว <laughs> ลุงเสือถอนตะปูนะคะ ยายท่านได้มาแต่วัดบ่ หลังคามาแล้วนะคะ บัดอันนั้นไปคือสีเขียวบ่ นี่ค่ะ หลังคานะก็จะเป็นสีนี้เลยนะคะ เพราะว่าเทื่อก่อนแมมก็เอาสีนี้เนาะ ที่เพิ่นต่อไปทางพุ้นนะ ก็จะเป็นสีขาวนะคะ FC เพิ่นยังไปส่งของอยู่
ฮะ
เพิ่นยังไปส่งของอยู่ ไปส่งของแล้วก็สิมามุงหลังคา บ่โดนดอก เพิ่นว่ามุงหลังคาแป๊บเดียวก็แล้วแล้ว ฮะ ลุงพลนั่นแหละ ส่งของไปรษณีย์บ้านม่วง หลังคามาถึงแล้วนะ โอ้ มันยังคือมีตู้ลำโพงพร้อมบาดแต่นี่ ตู้ลำโพงมาแต่ไสล่ะ
ฮะ
ตู้ลำโพงมาแต่ไส
ไว้เจ้าผู้ใดมาถิ่มไว้รอทาง คนก็มาไว้ที่นี่ล่ะ
เอา แกมาแต่พุ่นบ่
แกมาแต่ว่านี่
<laughs> มาเปิดดนตรีพร้อมบ่
ยังเฮ็ด ยังเฮ็ด บ่ได้ถอนเนี่ย
อะลูซิง โอ้ 8 เมตรกว่าความยาวนะคะ FC 8 เมตร 9 เมตร สีเทาบ่ นี่ค่ะ หลังคาก็จะเป็นสีนี้เลยนะคะ พวกลูซิงนี่ราคาจะเท่ากันหมดเลยนะคะ FC ไม่ว่าจะเป็นสีไหนนะคะ คือราคาจะเท่ากันเลย ไม่เกี่ยวกับสีนะคะ เมื่อก่อนเราซื้อสังกะสีเนาะ สังกะสีขาวก็จะถูกกว่านะคะ สังกะสีสีก็จะแพงกว่า แต่ถ้าเดี๋ยวนี้ไม่เกี่ยวนะคะ สีไม่เกี่ยว คือราคาเท่ากันหมดเลย จะสีแดงจะสีเขียวสีขาวนะคะ FC ราคาเดียวกันนะคะ มาแล้วหลังคามาแล้ว หลังคามารอช่าง ลุงเสือก็มาทำรอถอนตะปูรอนะคะ ยาบ่อยู่ในครัว ตรงนี้ก็จะเป็นสกรูแล้วนะคะ ถุงละ 100 กว่า แต่สำหรับแต่ตอนวันนั้น จำวันนั้น สกรูหลังคาเหล็ก ถุงละ 1 กิโล ก็จะเป็นของ แขนยาว สี่ตัว สีแดง สีเขียว
เอาใส่สีแดง เอาสีแดงเป็นเงินหลายอ่ะ
ใส่ทุกสีเลย มีแต่สีน้ำเงินแหละที่บ่เอาอันเขียวเหลืองซับหรอก
เวลาครับบ่ได้มาแล้ว
ก็สิว่าใส่เพิ่มอยู่ ใส่ว่าเอาอันนั้นบ่แม่นบ่ ทางขางคือว่าเอาอันแผ่นเรียบบ่แม่นบ่ ใส่เชื้อราเปลือง
มาอยู่
นี่นะ
ใส่แบบ
เออ ต้องใส่แบบนั้นว่า ใส่เชื้อราก็เปลืองแล้ว
ใส่ข้างหลัง
ใส่ข้างหลังนี่นะ ใส่ข้างๆ
นี่แหละตัดลงก่อน
ตั้งแต่เมื่อวาน เดี๋ยวลุงช่างไปส่งของมาก็จะมามุงหลังคา บ๊ายบาย ก็จะไปเดินทางไปกกอก ไปส่งแอดมิน ลุงเสือก็มาถอนตะปูออกจากไม้นะคะ FC เวลาทำก็จะได้ไม่ต้องถอนนะคะ โอ้ย เศร้าเมื่อย ข้าวเม่า